เงินเยนนะฮะที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยประเด็นมันมีอย่างนี้นะฮะตอนนี้เทรดเดอร์สาย forex ทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มมองเงินเยนเนี่ยอาจจะไปถึง 152 นะฮะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเราไปดูกราฟนะฮะ option คุณจะเห็นเป็นแท่งๆแบบนี้เห็นไหมฮะกราฟแท่งๆแบบนี้แท่งที่สูงที่สุดเห็นไหมตรงกลางเนี่ยมันคือการ hedge เขาเรียกว่าอะไรเดีย add ตัว bet against yen นะฮะตกประมาณ 153 เยอะมากเลยเป็นการบ่งบอกเลยฮะบ่งบอกว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ามีสิทธิ์อ่อนได้ถึง 152 153 เลยด้วยซ้ำนะฮะคนส่วนใหญ่ถ้าดูจากข้อมูลการ bet เนี่ย trader add bet เพิ่มเนี่ย against yen ประมาณ 153 นะเพื่อนๆก็ดูอีกทีแล้วกันนะฮะงั้นใครจะเทรดตัว forex นะที่วันนี้ถามผมมานะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนี้ที่คุณจะเอาไปพิจารณาเลยนะครับคนส่วนใหญ่เริ่มมองว่าจะอ่อนมากกว่านี้อีกนะฮะถึงแม้ว่าจะมีท่ามกลางกระแสข่าวนะว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้อ่อนขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวก็จะมีการเข้ามา intervene เข้ามาแทรกแซงอะไรบางอย่างนะไม่ให้มันไปขนาดนั้นแต่ว่าจะต้องอ่อนต่อไปเพราะอะไรเพราะว่าท่าทีล่าสุดของเฟดยังไม่มีการลดดอกเลยนะฮะก็คือ 100% ยังคงดอกขนาด CME Group ก็ยังมอง 100% เลยนะฮะหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งไบเดนแล้วก็ทางฟูมิโอคุชิดะเนี่ย